มันเป็นต้องทางนั้น
ใช่
เมื่อไหร่คุณไอ้ดำเกิงมัน ทางเดียวเหมือนกัน
มันเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่าไอ้นู่ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรไง ไม่ใช่ว่าสาเหตุอะไร มันถูกรู้ว่ามันถูกรถชนแต่หมายถึงว่าสาเหตุนั้นไม่รู้ว่า ตรงจุดไหนที่มันเสียหายกันแน่นเพราะว่ามันไม่มีเครื่องมือเอ็กซเรย์ไง มันไม่เหมือนของดำเกิงอ่ะดำเกิงมันรักษาโรงพยาบาลอ่ะพ่อ มันเอ็กซเรย์หมดอ่ะกระดูกแตกเท่าไหร่เท่าไหร่เห็นรายละเอียดหมด
ทางเดียว
เฮ้ย เฮ้ย นี่อะไรนี่มีใครอยากจกพุงบ้างไหมครับ มีใครอยากจกพุงน้องดำเกิงบ้างไหมครับ กระดูกนี่เห็นยิ่งพอนานวันยิ่งเห็นชัดเลยความคดของกระดูกอ่ะ คือ วันนี้ก็ ไปบ้านลุงมานะคะนำอาหารนำของแห้งเล็กๆน้อยๆที่แบบอ้อยพอจะ มีกำลังทรัพย์ซื้อไปให้ลุงนะคะ ก็ได้เอาไปส่งมอบให้กับลุงเลยนะคะรวมทั้งเรื่องอาหารของน้องหมาน้องแมวก็กราบขอบพระคุณทุกความเมตตาที่มอบให้กับลุงสอดแล้วก็เด็กๆที่ลุงสอดดูแลนะคะทุกคน ถึงทีนี้ดูขามันจะอยู่อย่างเงี้ย เสร็จเรื่อง <laughs> นอกบ้านแล้วก็จะมา ขอทุกคนให้ช่วย น้องดำเกิงด้วยนะคะพอดีวันนี้หมอโทรมาตามดำเกิงก็เหมือนที่อ้อยเคยบอกกับทุกคนในคลิปก่อนหน้านั้นนะว่าดำเกิงก็เลยหมอนัดมาหลายวันแล้วหมอนัดวันที่ 24 แต่ด้วยติดปัญหาเรื่องน้ำท่วมก็เดินทางไม่ได้เนาะ จนนี้ จากวันที่ 24 ตอนนี้เป็นวันที่ 4 แล้วค่ะก็เกินมา9 วันพรุ่งนี้อีกวันก็เป็น 10 วันแล้วนะคะและตอนนี้ยาของดำเกิงก็หมดแล้วด้วย แล้วก็คุณหมอเขาก็โทรตามเพราะว่า น้องต้องกินยากระดูกต่อเนื่องเช่นกันนะคะเพราะว่าถ้ายิ่งปล่อยน่ะกระดูกของน้องขาจะยิ่งผิดรูปมากขึ้นพอเวลาเขาโตขึ้นน่ะมันก็จะยิ่งผิดรูปแต่มันก็จริงนะ เราเลี้ยงเราจะรู้ไงขาข้างนี้เนี่ยบางทีแบบขวิดไปหลังเลยอะค่ะคือแบบม้วนไปหลังอะแต่ข้างนี้ไม่ แค่ว่าเดินไม่ได้ก็จริงแต่ สังเกตเวลาดำเกิงวิ่งไม่ใช่วิ่งเขาเรียกว่า ลากตัวเองอะเขาจะใช้ขาข้างนี้ในการพยุงตัวแต่ขาข้างนี้น่ะ จะขวิดไปหลังเลยค่ะขวิดแบบเนี่ยเสียรูปอะค่ะเสียรูปพูดง่ายๆจะอยู่ในลักษณะนี้นะคะเนี่ย แล้วทีนี้วันนี้หมอก็โทรตามตอนที่อ้อยอยู่บ้านลุงสอดนะคะ ที่สงขลา หมอก็โทรตามว่าแม่น้องดำเกิงเลยนัดมาหลายวันแล้วนะคะ เขาก็บอกนะว่า อยากให้น้องไปตามนัด เพราะว่าน้องยังเด็ก คือ โอ้ย เด็กดื้อนี่ ใครจะรักมั่งนี่ ดื้อแบบนี้ เนี่ย เอาละ เอาละ กูทุบละตัวเดียว ดื้อตาย เนี่ย มันจะไปอย่างเงี้ย มันจะไปอย่างเงี้ย ไปไหนอัน ไม่ต้องเลย มา มา มานี่มา ไม่ต้องไปตรงนั้นแล้ว มา เร็วๆ ดื้อแล้ว ดื้อแล้ว ไปทำอะไรอัน ก็เลย อยากจะขอความ เมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ที่พอจะช่วยได้ เมตตาให้น้องดำเกิงได้ไปพบหมอด้วยนะคะ เพราะว่าเลยมาเป็น 9 วันแล้ว พรุ่งนี้อีกวันก็เป็น 10 นะคะ เดี๋ยว มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะเป็นอย่างเงี้ย ค่ะ เนี่ย ขาข้างเนี้ยจะผิดรูปมาก คืออ้อยก็มัวแต่ยุ่งกับเรื่องเจ้าโชคดี แล้วก็ยุ่งกับเรื่องของ ลุงสอดกับเด็กๆที่แกดูแลอยู่นะคะ ก็เลยทำให้ เอาขี้แตก ไปขี้แตกไว้ตรงนั้นล่ะ เลอะอีก มาเสร็จเอื้อยเสร็จ แล้วรีบมาเลย ปรับปรุงกลิ่นหน่อยดิ โอ้ย แต่ดำเกิงมันน่ารักอย่างหนึ่งนะคะ มาหาเลอะ เลอะ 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 มานี่ มา ดูมัน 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 มันดื้ออย่างนี้แหละ พ่อ
เฮ้ย
มาจับดำเกิงให้ก่อนเร็ว อัดคลิปอยู่มันก็ขี้แตก <laughs> เอามาเช็ดตัวก่อน
โอ้โหให้ไหม
<laughs> เอามาก่อนนะ เอามาก่อน
เอาเองอ่ะไม่เอาไม่เอา โอ้
<laughs> พ่อมันจะเป็นลม โอ้ย ตายแล้ว
อย่างอื่นพอแข้งได้
พ่อมันจะเป็นลมเลย ไปเช็ดตุ๊ด <laughs> โอ้ยตาย พ่อมาปิดประตูห้องก่อนเร็ว
เอามาเอามา นั่ง
เอาไอ้หนุนออกไปด้วย เอาหนุนออกไปด้วย
ดู อุ้ยใจ
<laughs> พ่อมึงจะตาย
โอ้
ดำกึ่ง พ่อจะเป็นลมเลย
โอ้ย โกรธแรงเลย
เอาค่ะ ก็ ขอความเมตตาจากพ่อพ่อแม่แม่ที่รักเมตตาดำเกิง ขอให้ดำเกิงได้ไปพบหมอ รักษาต่อเนื่องด้วยนะคะ เพราะว่าน้องก็เลยกำหนดมาหลายวันแล้วเนาะ แล้วพอยิ่งนานวันนะยิ่งเห็นชัดเลยความผิดปกติของกระดูกอะ่ะ เห็นไหมคะ อยู่อย่างเงี้ย อ้อยก็เรื่อง บ้านของลุงก็ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะทุกคนอ้อยก็เพิ่งมาถึงบ้านตอนค่ำแล้ว ตอนแรกตั้งใจว่าจะนอนนู่นแต่แบบไม่มีที่พัก ไม่มีที่พักไม่ว่าถ้าเราไปเปิดเขาเรียกอะไรนะ เปิดอะไรที่ อพาร์ตเมนต์นอนเหรออะไรอ่ะเขาเรียกอะไรรีสอร์ทอะไรแบบนั้นน่ะ ห้องพักเปิดห้องพัก ก็ต้อง400-500เสียดายตังค์ เบอร์วันนี้ก็ใส่น้ำมันนั่นหมดไปเป็นพันแล้วแค่เพราะค่าน้ำมัน แล้วก็ซื้อของพวกของแห้งพวกข้าวสารอ่ะไปหมดไปอีก700กว่าบาทไหนจะกินอีกก็ตีว่า 2,000 หมด 2,000 นั้นอ้อยซื้ออาหารให้ลูกได้ทั้ง2กระสอบ แบบเสียดายตังค์อะถ้าไปเปิดเอาห้องพักอีกก็500อีกอะ400-500อีกไหนจะกินอีกก็เลยโอ๊ย เก็บตังค์ไว้ดีกว่า เสียดายเงินไง ก็เลยยอมขับรถกลับกันมา2คนผัวเมีย พาเจ้าโทนไปด้วย ก็เพิ่งมาถึงบ้านกันนะคะก็จัดแจงไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นเสร็จก็เลยมาอัพคลิปของเจ้าดำเกิงเพราะว่าคุณหมอเขาโทรตามไง ก็เมตตาเด็กดำคนนี้ด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ ช่วยเด็กข้างนอกแล้วก็อยากจะให้ลูกตัวเองได้ รักษาต่อเนื่องอะนะคะ ก็ไม่รู้ว่าจะพอมีใครได้เมตตาน้องดำเกิงบ้างนะคะ เหนื่อยมากเลยช่วงนี้แบบ ระหวยโรยแรงเลย ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะที่ให้ความเมตตากับ เด็กๆที่บ้านเสมอมาคุณพ่อคุณแม่ทั้ง ทุกๆคนที่ คอยให้การ support ไม่ว่าจะมากจะน้อยสำหรับอ้อยคือเป็นพระคุณหมดเลยที่ทุกท่านเมตตาเด็กๆที่อ้อยดูแลอยู่นะคะ ช่วยไม่เก็บกลิ่นเลยอะลูกจะเป็นลมพ่อมันแฟนอ้อยน่ะเป็นคนที่น่ารักทุกเรื่องนะคะในเรื่องเด็กๆเนี่ย ใช้ให้ไปให้อาหารใช้นู่นใช้นี่คือแกทำให้หมดอาบน้ำให้ลูกๆแกก็ทำให้ สิ่งเดียวคือแกทำไม่ได้คือ <laughs> การเก็บอึลูก <laughs> แกจะเป็นลมเอาซะให้ได้ นี่คือสิ่งเดียวที่แกทำไม่ได้นอกนั้นน่าใช้อะไรแกนะเกี่ยวกับลูกๆแกทำให้หมดแหละ พาลูกไปหาหมอแกก็พาไป พาเอาลูกไปอาบน้ำแกก็ทำให้ไปแจกอาหารให้เด็กๆแกก็ไป อย่างเดียวคือเรื่องอึแกขอเอาไว้เลย ปรับปรุงกลิ่นบ้างนะลูกนะ เอ๊ะ